นเลยวามเลยเฮ้ยนี่เราจะไปไหนนะครับัดีครบนี่ครับนี่ครับผมโชว์เราเราถ่ายเอ็มวีกันนะเฮ้โหวันนี้ไม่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 เกียนตลอดสมัยเจมส์ผมโชว์ครับเฮ้ยโชว์โชว์ขอโชว์อ่าครับโอ้โหมปะทะเอ้ยไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะโคตรยากโคตรยังขึ้นยังแน่แน่ โอ้ดูจอแลมจอแลมนี่ครับปั๊มเอ๋อรครับโโอ้หสำหรับวันนี้พี่จะไปออกเดทครับเจอกันไหลท็อกฟ้าแล้วหนึ่งโอ้เออมาไทยมีเพลงนึงนะครับก็ใครอยากเสียวครับเดี๋ยวบ้างที่หมึกครับผมว่าผมว่าเสียวครับผมว่าเสียวมากเสียวเปลียวเปียวครับแทนแทนแทนเอาเพลงเสียบครับเพลงจอนยาวนี่คือ l o เคชั่นเพลงเนื้อแล้วนะครับ เราจะถ่ายกันตรงนี้นะครับนี่เราเป็นชาติแบบนี้เลยเขาบอกเต้นอย่างนี้จัดหาใช่ไหมครับวันนี้จัดหาใช่ไหมจันฮาแน่นอนไปเจอกันลักแซ่ในบุกทหารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมึงเชื่อเปล่าเนี่ย กูเจอลแกเจอมึง่าร้อเลยมึงเจอลแกมึงไปส่งการไนอะกราบตีเธอหาร้อเลยนองน้ำตาลน่ะชอบอะนอไม่อเสียงอะไว้น้ำพไหมค่ะไป่ะอ่ะไปอัดเงไองาจานแหลมจานแหลมจนแหลมจนแหลมจนแหลมลองซิฟเซิฟนะครับลองซิฟเ โอเคครับโอเคเราจะได้เวลาถ่ายกันแล้วนะครับ <c oughs> โอเคล้านแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราถ่ายไปให้ดูนะครับดา <c oughs>